สวัสดีเด็กนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับพบกับครูเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปเรียนในเรื่องสระไทยนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่สระตัวนี้นะครับมีลักษณะพิเศษอยู่นะครับ เดี๋ยวครูเกมนะครับจะใบ้คำให้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ทายว่าสระตัวนี้นะครับ เป็นสระอะไรนะครับ ลักษณะของนะครับสระตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับลูกอมยิ้มที่มีลักษณะม้วนๆนั่นเองนะครับ นักเรียนพอที่จะเดาได้ไหมเอ่ย โอเค เก่งมากเลยนะครับเด็กๆนะครับสระตัวนี้นะครับมีลักษณะนะครับคล้ายกับลูกอมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสระไอไม้ม้วนนั่นเองนะครับ สระไอไม้ม้วนนะครับเป็นสระนะครับเสียงสั้นนะครับ เด็กๆมักจะเขียนไว้หน้าพยัญชนะนะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะไปเริ่มผสมสระไอนะครับ เข้ากับพยัญชนะก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาทบทวนเรื่องพยัญชนะกันนะครับ เด็กๆ นักเรียนพร้อมไหมนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทบทวนพยัญชนะกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับคือตัวกอไก่นั่นเอง เก่งมากเลยครับ ต่อมานะครับ ต่อไปนี่คือตัวจอจานนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับเด็กๆ ลักษณะแบบนี้แล้วใครตอบได้บ้างเอ่ย นั่นคือตัวดอเด็กนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปนะครับ โอ้ เหมือนดอเด็กเลย แต่หัวมันแตกใช่ไหมครับเด็กๆ ถ้าหัวแตกแบบนี้เขาเรียกว่าตัวตอเต่านั่นเองครับ ต่อมาเลยนะครับ โอ้ ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกตัวบอใบไม้ครับ ต่อมาเลยนะครับ โอ้โห ลักษณะคล้ายกับบอใบไม้เลย เรียกว่าตัวปอปลานั่นเองครับ ต่อมานะครับ สุดท้ายแล้ว โอ้โห รูปนี้นะครับ เป็นพยัญชนะตัวเกือบสุดท้ายเลยนะครับ เขาเรียกว่าตัวออ่างนั่นเอง โอ้โห เก่งมากเลยนะครับ เด็กๆ ปรบมือให้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มนะครับ ในนะครับผจญภัยในดินแดนสระของเรา ในครั้งนี้คือสระไอไม้ม้วนนั่นเองนะครับ ครูเกมก็มีนะครับ เพลงมาให้นักเรียนนะครับ ได้ลองฝึกท่องกันนะครับ เดี๋ยวท่องไปพร้อมกับครูเกมเลยนะครับ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เป็นไงกันบ้างครับเด็กนักเรียน เพลิดเพลินกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปฝึกท่องกันให้ได้นะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ ไปฝึกท่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูกันซิคำแรกนะครับที่ครูเกมจะให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึกนะครับ อ่านสะกดคำนั่นคือนะครับคำว่าอะไรเอ่ย ได้กันหรือเปล่าครับเด็กๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปฝึกท่องกับครูเกมนะครับ โดยการอ่านแจกลูกสะกดคำกันเนาะ ตัวแรกนะครับอยู่ในกรอบสีฟ้านะครับ เรียกว่าตัวบอใบไม้นั่นเองนะครับ เราอ่านว่าบอใช่ไหมครับ เราจะไม่อ่านว่าบอใบไม้นะ อ่านว่าบอนะครับบอบวกสระไอใช่ไหมครับบอบวกไอคือบอไอใบนั่นเอง รู้จักใบไม้ไหมครับเด็กๆนะครับ ใบเขียนแบบนี้นะครับ อีกรอบนึงนะครับบอไอใบนั่นเอง โอเค เก่งมากเลยครับ ต่อไปนะครับ นอไอรวมกันเป็นใน โอเคนะครับ อีกรอบนะครับนอไอในนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ตัวอะไรครับเอ่ย ตัวสอเสือนะครับสอไอใส อีกรอบนะครับสอไอใส เก่งมากเลยครับ ต่อมาเลยครับ ไปกันต่อเลยนะ ยอไอใย อีกรอบนะครับ ยอไอใยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ทีนี้นะครับครูเกมมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ว่านักเรียนจะสะกดหรือผสมคำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกคือตัวจอจานนั่นเอง บวกกับสระไอนั่นเองนะครับ รวมกันเป็นอะไรเอ่ย นักเรียนผสมกันได้ไหมครับ โอเค เก่งมากเลยนะครับเด็กๆ นั่นก็คือจอไอใจนั่นเอง สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไปต่อไปเลยนะ ดอเด็กบวกกับสระไอ อ่านได้ว่า ดอ ไอ ไดนั่นเอง โอ้โห เก่งมากเลยครับ ปรบมือให้เลยนะครับ ไปข้อต่อไปเลยครับ ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวครูเกมนะครับ จะให้เด็กนักเรียนนะครับ อ่านเป็นคำกันนะครับคำแรกอ่านว่า ตา ใส เก่งมากเลยครับ อีกรอบนะครับ ตา ใส ต่อมานะครับ มีใครอ่านได้ไหมเอ่ย ใจ ดี อีกรอบนะครับ ใจ ดี ต่อมาเลยครับ อ่านว่า ใบ หู อีกรอบนะครับ ใบ หู โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่านะครับ ว่าเพลงดังกล่าวนะครับ ร้องยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วยครูเกมกันร้องด้วยนะครับ เพลง 20 ม้วนนะครับ เด็กๆนะ 1 2 3 ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี โอเคครับ เด็กนักเรียนเก่งมากเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับครูเกมนะครับ ขอนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัวรอเรือนะครับ เด็กๆ ให้นักเรียนพูดแบบกระดกลิ้นนะครับ รอเรือนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวลอลิงนะครับ ตัวลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ เด็กๆ เห็นไหมรอเรือลอลิงนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มีใครสังเกตได้บ้างครับ ว่าครูเกมนะครับ พูดถูกหรือพูดผิดเอ่ยโอ้เก่งมากเลยนะครับครูเกมมีพูดผิดหนึ่งคำใช่ไหมครับลูกนะครับ พูดจากรอเรืออย่างนี้เป็นรอเรือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ถูกต้องคำไหนนะครับ นักเรียนคนไหนสังเกตได้บ้างครับถูกต้องนะครับ นั่นคือคำว่าลง เมื่อกี้ครูเกมพูดคำว่ารง ซึ่งไม่ถูกต้องเลยนะครับ เด็กๆ ถ้าเป็นตัวลอลิง เราใช้คำว่าลงนะครับ แค่อันเดียวไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ เด็กๆนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมีการทำกิจกรรมนะครับ โดยการเปิดหนังสืออ่านออกเขียนได้นะครับ เด็กๆนะครับทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอยู่ในนั้นนะครับในเรื่องของสระไอไม้ม้วนนั่นเองนะครับสระไอไม้ม้วนเอาไว้ตรงไหนลูก เอาไว้หน้าพยัญชนะหรือเอาไว้หลังพยัญชนะครับ เอาไว้หน้าพยัญชนะนั่นเองนะครับ ฝึกอ่านกันนะครับ ในหนังสืออ่านออกเขียนได้นะครับ เด็กๆจะมีประโยคไว้ให้เต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝึกเขียนนะครับ เด็กๆ ครูเกมเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าคนไหนนะครับมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยสามารถถามครูเกมได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเกมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับ เด็กๆ บ๊ายบาย